Hi สวัสดีค่ะ เบนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBbalaben Channel วันนี้เบนนะคะ ก็จะมาทำคลิป กินกิมจิครั้งแรกนั่นเองค่ะวู้ซึ่ง นะคะ ก็อย่างตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือการกินกิมจิครั้งแรกนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งเบนเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ก็แบบว่า ซื้อมาจากร้านไข่หวานซูชิที่ปั๊มน้ำมันนะ
นะคะทุกคน
ตรงแถวรังสิตนะคะทุกคน ก็เป็นกิมจิถ้วยละ 20 บาทนะคะ ดูสิ ทุกคน คือแบบน่ากินมากค่ะทุกคน คือแบบว่าด้วยความที่แบบว่ายังไม่เคยกินนะคะ ก็เลยอยากลองมาซื้อมากินดูนะคะ ก็เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ก็นะคะก่อนอื่น เขามีตะเกียบมาให้นะคะ คือจริงๆแล้วร้านเนี้ยเราไม่ได้ซื้อ กิมจิอย่างเดียวนะ เราซื้อซูชิมาด้วยนะคะข้างหลังนะคะ น้องก็กินอยู่นะ ก็คือเราจะมาถ่ายคลิปกันก่อนนะคะ How to do it นี่ค่ะทุกคน
หนูก็จะทำ
Oh my god ทุกคนคือแบบเลือดมากเลยค่ะ อันนี้คือเบนจะกินแบบเย็นๆนะคะ เพราะว่าเบนไป research มาแล้วนะ ก็คือกิมจิแนะนำให้กินแบบเย็นนะคะ นี่มันจะมีตรงเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นงาหรือเปล่า มาเดี๋ยวมาลองกินดูนะคะ คือลักษณะก็จะเป็นแบบที่ขึ้นรูปไว้นะคะ เพราะว่าเรายกให้ดูไม่ได้จริงๆนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเอาให้ดูเลยละกัน ดูสดๆเลย นี่ เดี๋ยวเราให้ดูสดๆเลยค่ะ ดูดิค่ะ ดีมาก ทุกคนคือดูดี แบบดูดีแบบดูดีแบบดูดีมากนะคะก็ สั่งมาซื้อมา2ถ้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งของเบนถ้วยหนึ่งของบอลนะ ซึ่งถามว่ากินยังไง มันกินยังไงอะทุกคน ดูสิคะ โอ้ my god อ่ะเดี๋ยวลองกินนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวให้น้องกินนะแซลมอน แซลมอนน้องหรือ
โห ทุกคน
งั้นหนูกินอันนี้ต่อละกัน
คือเบนไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ มันเผ็ดมากเลยอะ ก็คือในกิมจินะคะ ที่เราจะกินที่กินกิมจิเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผักนะ แต่อร่อยมากเลยทุกคนมันแบบมันเผ็ดๆอะ มันเผ็ดๆจริงๆนะ นี่คือเป็นผักนะ คือเลิศมาก เดี๋ยวเบนจะลองกินตรงงามันนะ นี่ค่ะ โอ้ my god เดี๋ยวลองดูนะคะ จะกินไงล่ะทีนี้ โหเผ็ดมากเลยค่ะทุกคน แต่ดีนะส่วนตัวคือเบนอะชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ โหทุกคนมันเผ็ดจริงๆนะ ทุกคนก็แบบว่าใครอยากไปลองนะคะ ก็ไปลองที่ร้านไข่หวานซูชิได้นะคะ ซึ่งสาขาใหญ่ของเขาคือ ที่เมืองทองค่ะ สาขาใหญ่นะคะ อันนี้เป็นสาขาย่อยอะไรพวกนี้ คือได้ยินที่เขาพูดมานะ ซึ่งเบนไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าจะ มา โฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่แบบว่าแค่แบบอยากมารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็มาดูนะว่าแบบ การกินกิมจิครั้งแรกนะคะ เป็นยังไงนะคะ
เฮ้ย เอาเลยดิ
คือเสียงแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเลยทุกคน ด้วยความที่มันเป็นผักนะ แต่มันอร่อยมากๆเลยทุกคนแบบ มันนั้นซอสมันเหมือนมันเป็นซอสเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ซึ่ง ที่ร้านนี้ที่เบนซื้อมานะ เขา ทำเองนะ คือแบบ คือมันอร่อยจนพูดไม่ออกจริงๆค่ะทุกคน คือเขาบอกว่าเขาทำเองด้วยนะ คือแบบ แล้วแบบว่าพี่ที่เป็นแม่ค้าตรงเขา เรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์ปะ ตรงเคาน์เตอร์คือเขาน่ารักมาก พี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ
จะได้เปิดอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ทุกคน โฟกัสหน่อยค่ะ Hello โฟกัสแต่มือ <laughs> กินแล้วกันนะ ทุกคนคือเป็นปกติอยู่แล้วนะ เวลาที่ เบนกินเผ็ดเนี่ย น้ำมูกจะไหลตลอด อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เยี่ยม ก็สรุปนะคะทุกคนคือมันเผ็ดนะคะทุกคนแล้วก็ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็จะมีแต่เป็นผักนะคะทุกคนก็ สำหรับใครที่แบบว่าอยากกินผักอะไรเงี้ยแต่แบบว่า อยากกินผักแต่ไม่ชอบกินผักอ่ะงงก็คือตัวเบนเนี่ย ไม่ชอบกินผักอยู่แล้วนะคะแล้วพอแบบมากินกิมจิเนี่ยซึ่งมันเป็นผักล้วนเลย แล้วพอกินไปคือมันอร่อยมากค่ะทุกคนด้วยความที่แบบว่า ซอสกิมจิเนี่ยมันกบกลิ่นความเป็นผักไปเลยทุกคนแล้วเวลากินคืออร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนก็อยากให้ไปลองกินดูนะคะถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยกินนะ ก็เดี๋ยวทีหลังเนี่ยถ้าเบนได้ไปแวะบ่อยๆอาจจะมาซื้อกินบ่อยๆแล้วค่ะก็ ถ้าใครยังเห็นนะคะที่ ถ้าเบนไปซื้ออีกเนี่ยเบนอาจจะ อัพ story IG นะคะซึ่ง IG อยู่ตรงนี้ นะคะก็อาจจะอัพในนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะ อัปเดตเรื่องราวทั้งหมดใน IG เลยนะคะแล้วก็ Facebook นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างคลิปนี้ให้Bbalabenด้วยนะสา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย